ด่วนล่าสุด ทนายตั้มประกาศถอนตัว สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ล่าสุดจากเพจ เอฟ ซี ทีมงานประชาชน ได้โพสต์ไว้ดังนี้ ประกาศ ณ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทนายตั้ม ษิทราเบี้ยบังเกิด ตัดสินใจถอนตัว ออกจากการเป็นทนายจำเลยในคดีน้องชมพู่ กกอก นอกจากนี้จากทนายรัชพลก็ได้โพสต์ไว้เช่นกัน ทนายตั้มเตรียมถอนตัว คดีน้องชมพู่ ความเห็นไม่ตรงกัน นอกจากนี้เมื่อวานที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ กลายเป็นเรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังภรรยาของทนายตั้มได้โพสต์ลงในเพจกลุ่มของทนายตั้ม ส่อแววว่าจะแยกทางกับลุงพล หลังลงไปช่วยทำคดี โดยโพสต์ระบุว่า เอาจริงๆ ทุกปีวันเกิดเรา สามีจะให้ความสำคัญ เราจะอยู่ด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตาเสมอ เรียกว่าทุกปี ตลอด ยี่สิบ กว่าปี ที่คบกันมาเลยดีกว่าไม่เคยขาดสักปี มาปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด ทำให้นัดคดีได้ยาก วันนัดจึงตรงกับวันเกิดเรา เราอยู่ด้วยพอดี สามีหันมาถามว่าได้ไหม เราพยักหน้า เพราะเรารู้ว่าสำหรับทนายตั้ม งานสำคัญที่สุด เราเข้าใจได้ เราต้องเสียสละปล่อยให้สามีไปทำงานแต่ในใจลึกๆก็มีนิดนึงว่า ปีนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่สิ่งที่จะพูดคือ ทนายตั้มเนี่ยทำงานด้วยใจนะ ใจเป็นหลัก เราเป็นคนชัดเจน งานไหนเราทำ เรารับผิดชอบเต็มที่ แม้จะได้เงิน ไม่ได้เงิน อันไหนเป็นงานช่วย ก็คือช่วย ทนายตั้มเข้ามาในคดีลุงพล เรียกว่าลุงพลกำลังขาลงแล้วนะ ตอนช่วงดังๆ พีคๆ เราไม่เคยเข้ามาเลย และการเข้ามาตรงนี้ ลุงพลเป็นคนขอความช่วยเหลือมาเองด้วยนะ เราเข้ามาช่วงที่แกเริ่มไม่ดี กระแสไม่ดีแล้วนะ การที่เราเข้ามาช่วย ก็เหมือนปกป้องลุงพลแล้วนะ ช่วยเรียกหา ช่วยพิสูจน์ความยุติธรรมให้ ต้องเดินทางไกลมากๆทุกครั้ง ต้องไปขึ้นเขา ต้องฝ่ากระแสลบ โดนด่าไปด้วย ซึ่งทนายตั้มไม่เคยท้อ ก็เดินหน้าทำหน้าที่ทนายตัวเองไป แต่ถ้าใจมันได้ว่าทางลุงพลเต็มที่กับเรา ปกป้องทนายตั้มจากมลพิษทางโซเชียลบ้าง น่าจะเป็นการดีนะ ไม่ใช่ว่ามีคำถามไม่รู้จบ เกี่ยวกับว่าทนายตั้มได้เงินทำคดีนี้เยอะ เพราะน่าจะดูจากความทุ่มเทของทนายอะนะ ก็ปล่อยให้เขาพูด เขาว่าเขามีคำถามคาใจ ทั้งที่ลุงกับป้ารู้ดีที่สุดว่า ให้หรือไม่ให้เงินเรามา ทำให้เรื่องเงินมาเป็นประเด็นสำคัญกว่าการที่ทนายลงมาช่วยลุงกับป้าด้วยใจนี่นะ พอคนถามลุงจะตอบไม่ได้ แล้วก็พูดอะไรจับใจความสำคัญไม่ได้เลย แต่มีบอกนะ ทุกอย่างในโลกต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละ กำกำกลมกวม เอองง ใช่ค่ะ ไปทำคดีทุกครั้ง ขับรถไป เติมน้ำมันค่ะ ใช้ใจไป ขอเขาเติมก็ไม่ได้ แต่เราก็ทำ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เลยนะคะเนี่ย งงไปหมดแล้ว ลุงโยนให้มาถามทนายตั้มเอง บอกว่า ตามที่ทนายตั้มตอบ อย่ามาถามผม อ้าว เรื่องแบบนี้มาให้เราตอบทางเดียวได้ยังไงล่ะ นี่คือคำตอบ คือก็งง เป็นเราก็คิดว่า ให้เงินมา แต่ไม่กล้าบอกว่าให้อ่ะ ทำนองนั้น เพราะดูมันพูดยากมาก ยากจริงๆ แค่บอกว่าไม่ให้เงินทนายตั้ม เป็นชั่วโมง ยังพูดออกมาไม่ได้ คนเราจะคบหากัน มันต้องชัดเจน ต้องจริงใจก่อนอันดับแรก เป็นเรา ถ้าคนที่ยื่นมาช่วยเรา โดนคนทางเรา หรือ เอฟ ซี ของเราเข้าใจผิด แม้แต่น้อย ในทางไม่ดี เราจะรีบปกป้อง และเคลียร์ความจริง ให้กระจ่างโดยเร็วที่สุด ไม่รีรอ เพราะนี่เป็นการแสดงความจริงใจ โดยไม่ต้องใช้เงินทองใดๆ ใช้ใจ ใช้ความรู้สึกได้เลย คุณว่ามันคุ้มค่ากับความเหนื่อย ความเสียสละของเราไหม ในฐานะหลังบ้านทนายตั้ม ขอออกมาปกป้องสามีนะคะ เราไม่เคยได้เงินจากคดีลุงพล และดิฉันไม่เคยยุ่งวุ่นวายในโลกโซเชียล นี่เป็นข้อความแรก ข้อความเดียวจากหลังบ้านทนายตั้ม และบอกตรงนี้เลยนะคะว่า ไม่เคยมีนามแฝงเป็นใครทั้งสิ้นค่ะ อย่าเลอะเทอะ ดิฉันกล้าพอที่จะพูดความจริงทั้งหมด อย่างเช่นวันนี้ ไม่มีมาพูดวกวน ปล่อยให้คนคิดไปเอง ปล่อยให้พูดกันไปมั่วๆ จนเรื่องราวมันบานปลายขนาดนี้ แฮชแท็ก บางงานทำก็ได้ทั้งเงิน ทั้งใจ แฮชแท็ก บางงานทำไป เสียทั้งเงิน เสียทั้งใจจริงๆ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ